สวัสดีครับ ในคลิปนี้นะครับก็จะมาแนะนำตัวระบบนะครับ โดยที่ระบบนี้เป็นระบบประมูลงานนะครับ เป็นระบบประมูลงานออนไลน์ก็คือ เราอาจจะมีการเปิดซองประมูลงานอะไรสักงานหนึ่งครับ เช่น งานทำถนน อะไรประมาณนี้ครับ แล้วก็ให้ User ครับคนที่เป็นผู้รับเหมาเนี่ยก็เข้ามาประมูลงานกัน แล้วแอดมินก็มาเปิดซอง อะไรประมาณนี้ครับ ก็คือเป็นการยื่นซองประมูลออนไลน์ อะไรประมาณนี้นะครับ คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูวิธีการใช้ระบบกันดีกว่านะครับ แอดมินก็เข้ามาระบบก่อนนะครับ ก็ ถ้าใครใช้ระบบ ของผมก็แอดมินแล้วก็123นะครับ เข้ามานะครับ ก็ ยินดีต้อนรับเข้าสู่แอดมินนะครับ ตัวระบบประมูลเนี่ย ใช้งาน ไม่ยุ่งยากนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นหน้าประมูลงานนะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็น เมนูผู้ใช้งานนะครับ ก็ เดี๋ยวผมลบผู้ใช้งานออกหมดก่อนแล้วกันนะครับลบให้หมดเลย นะครับ ตัวงานประมูลก็สามารถลบแก้ไขได้เหมือนกันนะครับ สมมติว่าผมลบหมดเลยนะครับ เห็นไหมก็เป็นตัว test ด้วย เป็นการ test ว่า สามารถลบได้นะ ประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มขั้นตอนแรกเลยดีกว่านะครับ ขั้นตอนแรกเนี่ยเราก็มาเพิ่มผู้ใช้งานก่อนนะครับสมมติว่า มีคนเข้ามาประมูลงานและเราก็ต้องเป็นคน gen user ให้กับบริษัทนั้นนะครับ เพื่อมาเข้าประมูลงาน เราก็ไปที่เพิ่มข้อมูลครับ ก็ใส่ชื่อไปครับ เช่นใส่ชื่อบริษัทไปนะครับ บริษัท นะครับ เบอร์โทรศัพท์บริษัทนะครับ โอเค แล้วก็อีเมลนะครับ เราก็ใส่ลงไปนะครับ ก็ที่อยู่นะครับ เราก็ใส่ไป ต่อไปก็เป็น user นะครับ ก็อาจจะเป็น เราก็ใส่ไปครับ อาจจะเป็น A001 ก็ได้นะครับ เราต้องเป็นคนเจนให้เขานะครับ ไม่งั้นก็ มีคนเข้ามาประมูลมั่วไปหมดนะครับ เสร็จแล้วก็กดบันทึกนะครับ เห็นไหมครับ ก็บริษัท G7 จำกัดเนี่ย ก็สามารถประมูลงานได้แหละ ก็สามารถกดแก้ไขได้นะครับว่า เป็นผู้ใช้งานหรือเป็นผู้ดูแลหรือว่า สถานะเนี่ย ใช้งานได้หรือใช้งานไม่ได้ครับ เพื่อ user เนี่ยเราอาจจะขอให้เขาปิด ไม่ให้ประมูลก่อนชั่วคราว เนื่องจาก ทำผิดกฎอะไรก็ว่ากันไปนะครับ ก็สามารถปิด user เขาได้ไม่ให้ประมูลงาน ต่อมาก็สร้างงานประมูลขึ้นมาครับ กดเพิ่มประมูล อันนี้อาจจะเป็นไฟล์นะครับ เพิ่มไฟล์แบบพวกไฟล์ TOR ที่เป็นไฟล์ PDF นะครับ เพื่อให้คนที่เข้ามาร่วมประมูลเนี่ยอ่านก่อนนะครับว่าไองานชิ้นเนี้ยมันมีรายละเอียดงานว่ายังไงบ้างนะครับ อันนี้ผมก็จะอัปโหลดไฟล์ เป็น PDF นะครับ TOR เข้าไป ก็ที่จริงแล้วจะเป็นไฟล์อะไรก็ได้นะครับ JPEG PDF อะไรก็ใส่ได้หมดนะครับ แต่ส่วนใหญ่ก็เป็น PDF ซะมากกว่านะครับ อันนี้ก็สถานะคือเปิดประมูลครับ เรื่องอะไรนะครับ ทำถนน ใหม่ 4 เลน นะครับ อันนี้ก็เป็นรายละเอียดนะครับ อยู่ตรงไหนนะครับ ก็ใส่ไปทำถนน 4 เลน ตัดใหม่ อะไรก็ว่านไปนะครับ เสร็จแล้วก็มีหมายเหตุนะครับ หมายเหตุอาจจะใส่ราคาลงไปนะครับ เป็นราคา ประมูลงานนะครับ บางทีอาจจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้ นะครับ หรือว่าเราจะใส่หมายเหตุอย่างอื่นก็ได้นะครับ ที่ไม่ใช่ราคานะครับ เพราะว่าบางครั้งการประมูลงานอาจจะใส่ราคาลงไปเลยนะครับ เช่น 5 ล้านบาท นี่ครับ หรือว่าอาจจะไม่ใส่ก็ได้นะครับ เพื่อให้มาแข่งกันนะครับ บางทีก็อาจจะให้ทำราคากันนะครับ ให้ดั้มลงมานะครับ ต่ำกว่า 5 ล้านอะไรก็ว่ากันไปนะครับ หรือจะไปใส่อย่างอื่นก็ได้ก็แล้วแต่ จะไปใช้งาน เสร็จแล้วก็กดบันทึกครับ เห็นไหมครับ ก็จะมีเปิดประมูลงานขึ้นมาแล้ว 1 ชิ้นนะครับ ตอนนี้เราสามารถกดแก้ไขก็กดลบได้นะครับ แล้วก็กดแสดงครับ เพื่อดูการแสดงได้นะครับว่าที่เราทำไปเนี่ย เป็นยังไงกดแก้ไขนะครับต่อมาผู้ร่วมประมูลครับ ตอนนี้ยังไม่มีผู้ร่วมประมูลคือใครเลยนะครับ ก็กดแสดงนะครับ ก็ยังไม่มีใครมาร่วมประมูลเพื่อยื่นนะครับ ต่อไปก็เป็นประวัติการประมูลครับ อันนี้เป็นประวัติเก่านะ เป็นประวัติเก่านะครับ ผมลบทิ้งก่อน ต่อมานะครับก็ให้ นะครับ user นะครับ เข้ามาประมูลงานที่เราเจนไว้ให้ครับ A001 เห็นไหมครับ เข้าสู่ระบบอะ นะครับเขาก็จะเห็นชื่อบริษัทของตัวเองครับ บริษัท77ก็จำกัดนะครับ ที่เราเจนให้นะครับ สถานะการประมูลนะครับ ยังประมูลงานอยู่นะครับ ยังไม่ได้ปิด อันนี้ก็จะเห็นวันที่สร้างครับ งานประมูลว่าสร้างเมื่อไหร่ ก็กดเข้าไปประมูลครับนี่ก็เข้าไปอัปโหลดไฟล์นะครับของตัวเองนะครับไปโหลดไฟล์นะครับของตัวเองลงไปในช่องประมูลนี้ครับ อาจจะเป็นใบเสนอราคานะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นใบเสนอราคานั่นแหละอย่างที่บอกนะครับว่าเราสามารถแนบไฟล์การประมูลได้ก็คือตัว TOR นะครับ ก็กดคลิกเพื่อดูไฟล์ตรงนี้ครับ ก็คลิกเข้าไปดูครับ อันนี้ผมก็ใส่ไฟล์ไปมั่วๆก่อนนะครับ เห็นไหมเราก็ใส่ไฟล์เข้าไปได้นะครับ แบบนี้ โอเคนะครับ คราวนี้ต่อมา user ก็มา add ไฟล์เหมือนกัน ผมก็จะเอาไฟล์เดิมนั่นแหละใส่เข้าไปนะโอเคแล้วกดคำว่าประมูล ถ้ามันมีรูปภาพนะครับ ถ้าเป็นไฟล์ JPEG ก็จะเห็นรูปภาพนะครับ ถ้าเป็นไฟล์ PDF ก็จะไม่เห็นรูปภาพประมาณนี้นะครับ ก็กดประมูล เห็นไหมยื่นประมูลแล้ว เรียบร้อยนะครับ คราวนี้ก็จะเห็นประวัติประมูลของตัวเองครับ ว่าเราประมูลงานอะไรไปบ้างนะครับ นี่คือไฟล์ที่เรายื่นประมูลลงไปนะครับ ไฟล์ตัวใบเสนอราคานะครับ คราวนี้เราก็ออกจากระบบนะครับ ไปดูที่แอดมินตัวแอดมินเนี่ยก็จะเห็นผู้ร่วมประมูลละ นี่งานนี้ถนนทำใหม่สี่เลน กดแสดง นี่ครับ ก็จะเห็นผู้ร่วมประมูลอยู่ตรงนี้นะครับ ก็ตามหลักแล้วเราก็จะไม่โชว์ราคาขึ้นมาเลยนะ ไม่ให้ user เนี่ยพิมพ์ราคาลงไปเลย ก็คือให้เปิดจากไฟล์PDF นะครับ ที่เขาทำเป็นใบเสนอราคามานะครับ แล้วก็มาเปิดดูพร้อมกันตอนที่ยื่นซองประมูลสำเร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ จบงานแล้วนะครับถ้าเป็นหน้างานจริงเนี่ยก็จะมาเปิดพร้อมกันโดยผ่านระบบ คราวนี้ไม่ต้องปริ้นแล้วไม่ต้องปริ้นออกมาทีละแผ่นก็เปิด แล้วก็โชว์ที่โปรเจคเตอร์หรือว่าประชุมออนไลน์ให้ดูได้เลยนะครับ ว่าใครประมูลมาเท่าไหร่กี่บาทนะครับ คราวนี้ก็จะกลับไปที่งานประมูลนะครับ ก็กดแก้ไขนะครับสมมติว่างานประมูลเนี่ยมันจบแล้วนะครับ ให้เวลาแค่3 เดือน 4 เดือน 5 เดือนอะไรก็ว่ากันไปนะครับ ประมูลมา ก็กดสถานะครับ ก็คือปิดประมูลนะครับ กดบันทึก แล้วก็ทำการปิดประมูลนะครับ กดบันทึก เห็นไหมครับ ก็ทำการปิดประมูลเรียบร้อยนะครับ ก็ไปที่ตัว user นะครับ พอ user เข้ามาเนี่ย เห็นไหมครับ ก็จะทำการปิดประมูลแล้วก็ไม่สามารถประมูลได้แล้ว นะครับ ก็จะเสร็จสิ้นตัวระบบ การประมูลงานออนไลน์นะครับ การเปิดซองนะครับ การยื่นซองประมูลออนไลน์ประมาณนี้นะครับ ใครสนใจก็สามารถ สั่งซื้อกันได้นะครับ แล้วก็ถ้าใคร สนใจจะให้เขียนโปรแกรมอะไรก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ